สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ จัดให้ตามคำขอค่ะ วันนี้พาเทียบรุ่นเทียบรถนะคะสำหรับค่ายสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะยันม่าร์ EF514MU และช้างส้มคันงามคูโบต้า L5018 ค่ะ วันนี้ปิ่นพาชมทั้ง 2 คัน 2 ค่ายตามคำขอนะคะ หลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่าจะเลือกค่ายไหนดี ใจหนึ่งก็รักสีแดงยันม่าใจหนึ่งก็ชอบสีส้มคูโบต้านะคะ วันนี้ปิ่นแจ้งเป็นสเปคคร่าวๆของทั้งสองค่ายนะคะ เริ่มต้นกันที่คันแรกค่ะ พี่ช้างส้มคันงามคูโบต้า L5018 ตัวนี้ขนาด 50 แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2,434 ซีซีนะคะ ส่วนสีแดงค่ะ พี่ยันม่าร์ EF514MU ขนาด 51 แรงม้า เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2,190 ซีซีนะคะ ทั้ง 2 รุ่นเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบด้วยกันทั้งคู่ค่ะ ส่วนระบบเกียร์นะคะ ตัวยันม่าเป็น 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลัง เกียร์หลักนะคะ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังใต้คอพวงมาลัยทั้งคู่นะคะ ตัวนี้ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังค่ะ ส่วนคูโบต้านะคะ ตัวคูโบต้าค่ะ เกียร์หลักนะคะ นี่ค่ะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังใต้คอพวงมาลัยนะคะ ส่วน PTO นะคะ ทั้งคู่นะคะ รอบความเร็วอยู่ที่ 540 และ 750 นะคะ รอบความเร็ว PTO ทั้งคู่นะคะ 540 แล้วก็ 750 นะคะ ส่วนตัวยางนะคะ ยางคู่หน้านะคะ เบอร์เดียวกันนะ 8-18 ทั้งคูโบต้าและยันม่านะคะ ยางคู่หน้าเบอร์ 8-18 ยางคู่หลังนะคะ 13.6-26 นะคะ 13.6-26 ยางคู่หน้าและคู่หลังใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ทั้งสองค่ายเลยค่ะ ส่วนเรื่องของ body นะคะ ขนาดลำตัวนะคะ body ที่ปิ่นจะแจ้งเป็น body ตัวเปล่าไม่ได้มีอุปกรณ์นะคะ body ตัวเปล่าของคูโบต้านะคะ จะลำตัวยาวอยู่ที่3เมตร20 เซนนะคะ ความกว้างนะคะ ตัวรถ1เมตร49 แล้วก็ความสูงตั้งแต่พื้นถึงหลังคานะคะ2เมตร4เซนค่ะ ส่วนยันม่านะคะ ตัวรถนะคะ ความยาว3เมตร23เซนความกว้างตัวรถ1เมตร60เซนแล้วก็ความสูง2เมตร35เซนนะคะ แน่นอนว่าถ้าจอดคู่กันเราจะเห็นได้ชัดว่ายันม่ามีความสูงกว่าประมาณ30เซนเนาะ จอดคู่กันพี่ยันมาสีแดงสูงกว่าประมาณ30 เซนนะคะ ส่วนเรื่องน้ำหนักตัวนะคะน้ำหนักตัวเปล่านะคะ ก็ยันมานะคะยันมา51แรงเนี่ยตัวเปล่าหนักอยู่ 1,520 กิโลกรัมนะคะ ส่วนพี่ช้างส้มคันงามน้ำหนักอยู่ที่ 1,490 กิโลกรัมค่ะ หลายๆท่านสอบถามมาอีกหนึ่งคำถามเลย ขับเดินหน้าถอยหลังค่ายไหนทำความเร็วได้เร็วกว่ากันนะคะ อันนี้เป็นสเปคจากบริษัทที่แจ้งมานะคะความเร็วนะคะเดินหน้าสูงสุดของยันมานะคะ51แรงความเร็วอยู่ที่ 28.8 นะคะถอยหลัง 29.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนคูโบต้านะคะเดินหน้าความเร็วสูงสุด 29.7 ถอยหลัง 26.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเดินหน้านะคะเดินหน้าคูโบต้าทำความเร็วได้ดีกว่าแต่ถ้าใส่เกียร์ถอยหลังยันมาทำความเร็วถอยหลังได้เร็วกว่านั่นเองนะคะ อ่ะมาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่า <laughs> หลายท่านสอบถามมาเรื่องราคาแน่นอนค่ะราคาดีต้องตัวนี้เลยนะคะ รถตลาดศูนย์บริการเยอะอะไหล่มีเพียบนะคะ คูโบต้านะคะรถมือสองถ้าเป็นราคามือสองก็จะสูงกว่ายันมานิดหน่อยค่ะ แต่แน่นอนค่ะยันมานะคะถึงแม้ว่าเรื่องศูนย์บริการอาจจะน้อยกว่าแต่เรื่องของอะไหล่ปัจจุบันนี้หาได้ง่ายนะคะอะไหล่บางชิ้นอาจจะแพงกว่าบางชิ้นมีถูกกว่าพี่ช้างส้มนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเทียบราคากันเอาเป็นราคาที่ปิ่นแจ้งเป็นราคาของที่ร้านเรานะคะ พี่สีแดงแรงฤทธิ์ตัวยันมา51แรงเนี่ยพร้อมใบมีดแล้วก็ผานใหม่นะคะเราเปิดราคาไว้ 458,000 นะคะ 458,000 ส่วนพี่ช้างส้มคูโบต้า L5018 พร้อมใบมีดแล้วก็ผานไถนะคะราคาที่เราเปิดไว้คือ 499,000 499,000 นะคะ ก็เรียกว่าถ้าเป็นราคามือสองคูโบต้ายังราคาสวยนะคะ <laughs> ยันมาก็ห่างกันนิดหน่อยค่ะอยู่ที่หลายๆท่านกำลังมองหากันอยู่นะคะตอนนี้หน้าร้านหนูมีทั้งสองค่ายนะคะคูโบต้าแล้วก็ยันมาค่ะ วันนี้พาชมทั้งสองค่ายเลยนะคะใจรักพี่สีแดงแรงฤทธิ์นะคะต้องยันมาค่ะถ้าใจชอบพี่ช้างส้มคันงามคูโบต้านะคะ นี่ค่ะทั้งสองค่ายทั้งสองคันที่หลายท่านสอบถามกันเข้ามาส่วนเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะความประหยัด ปิ่นว่าทั้งสองค่ายความประหยัดใกล้เคียงกันแต่อยู่ที่คนขับเลยนะคะแน่นอนว่าถ้าคุณลูกค้า เหยียบแรงเนาะค่ายไหนก็กิน <laughs> นะคะมาถึงเรื่องของการซ่อมบำรุงนะคะค่ายไหนใช้งานทนทานกว่ากันปิ่นว่าทั้งสองค่ายใกล้เคียงกันเลยค่ะเช่นกันอยู่ที่การใช้งานของคุณลูกค้านะคะ รถไถรถแทรกเตอร์ผ่านการใช้งานแล้วต้องดูแลต้องรักษานะคะหมั่นตรวจสอบนะคะ ตรวจเช็ครถนะคะ เป่ากรองดูน้ำมันนะคะ เรียกว่าทั้งสองค่ายจำเป็นต้องได้รับการดูแลการรักษาการซ่อมบำรุงนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อรถแทรกเตอร์จากค่ายไหนหรือที่ไหน ทุกค่ายนะคะจำเป็นต้องได้รับการดูแลการซ่อมบำรุงแล้วก็การรักษานั่นเองนะคะ และนี่คือสินค้านะคะที่หลายท่านสอบถามกันเข้ามาค่ะ ระหว่างช้างส้มคันงามคูโบต้ากับพี่สีแดงยันมาวันนี้ปิ่นพาชมนะคะ แล้วก็แจ้งสเปคคร่าวๆของทั้งสองค่าย หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่า เราควรจะเลือกค่ายไหนนะคะ ถ้าชอบสินค้าตัวไหนก็สอบถามได้เนาะร้านหนูตอนนี้มีทั้งสองค่ายเลยนะคะ ร้านเราก็อยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศด้วย ถ้าชอบพี่สีส้มคูโบต้า L5018 499,000 นะคะ ตัวรถใบมีดผานไถ ใจรักสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ EF514MU ใบมีดผานไถนะคะ ตัวนี้ผานไถใหม่นะคะ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็สอบถามได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่กำแพงเพชรนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าในร้านของเรา ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ